ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม deadaheadzombiewarfare อีกแล้ว ซึ่งในวันนี้ ผมจะมาทำคลิป พิเศษกัน พิเศษไงเหรอ ดูเงินผมดิ ดูเงินผม นั่นแหละครับ วันนี้ผมจะมาสอนการฟาร์มเงินกันนะครับ ในช่วงตอนกลางเกมแล้วก็หายังไงให้ได้เขาเรียกว่าอะไรนะ หาของ legendary ยังไงให้ได้ง่าย ๆ เพราะว่า ของ legendary แต่ละอันนี้มันหายากมากๆตอนกลางเกม ส่วนตอนเลทเกมนี่สบายได้เลย เอาละเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ซึ่งด่านแรกก็คือ เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าดูผมจะทำ ผมจัดเซตประมาณนี้นะครับ มีกองยาหนึ่งกล่อง แล้วก็มีกิมจิ แล้วก็มีตำรวจทหาร มันชื่ออะไรนะ เก็บเบลออะไรไม่รู้จำอ่านชื่อไม่ได้ ผมเรียกทหารก็แล้วกัน แล้วก็ ชาลอต ถ้าอ่านไม่ผิดนะมันชื่อว่าชาลอตประมาณนี้ แล้วก็ตัวชื่อว่า ชื่ออะไรไม่รู้ เพราะว่าผมไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษสักเท่าไหร่ ตัวนี้ตัวสำคัญเหมือนกัน เพราะว่ามันตีฐานเร็ว เอาละ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ตอนแรกเราต้องวางตัวลูกศรไว้ตรงกลาง แล้วก็วางตัวปืนกลไว้ด้านล่างหรือด้านบนก็ได้ ส่วน ชาลอตก็วางไว้ด้านล่างด้านบนก็ได้แล้วแต่ แต่ที่สำคัญเลยก็คือ เราต้องวางตัวทหารนี้แล้วโยนระเบิดให้โดนซอมบี้ตัว แดงเห็นไหมครับซอมบี้มันจะมีตัวแดงอยู่ ซึ่ง ถ้าโยนไม่โดนเราจะชิบหาย เพราะว่า หนึ่งเลยคือถ้ามันแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าซอมบี้แดงไม่ตายแล้วมันก็จะฆ่าทหารเรา ซึ่งตัวทหารเราเป็นตัวระยะประชิด แล้วมันมีตัวกันกระสุนนั่นแหละครับ ปัญหา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องโยนระเบิดให้โดนตัวสีแดงครับ มากน้อยเพียงไรก็เอาครับ เพราะว่ามันยิ่งเยอะยิ่งช่วยลดระยะครับ นี่ครับ นั่นไง โอเค เสียสละไปหนึ่งตัวไม่เป็นไรครับ ด่านนี้มาแล้ว ในด่านนี้ค่อนข้าง ยากนิดเดียว ยากนิดหน่อยจริงๆอ่ะ เพราะว่า หนึ่งเลยคือตัวสีกลมๆม่วงๆนะมันจะมาสิงร่างเราทำให้ร่างเราเปื่อยเป็นตัวแดงที่ อยู่ตอนเมื่อกี้อ่ะ ซึ่ง มันน่ารำคาญมากๆ เพราะฉะนั้นเราห้ามให้ตัวระยะไกลเราโดนเป็นอันขาด เพราะว่า มันจะทำให้เล่นยากขึ้นแล้วเงินเราจะไม่มีพอ เราต้องขว้างระเบิดให้โดนตัวนี้ แล้วก็อย่าให้มันไหลได้ นี่ครับมาแล้ว ประมาณตอนต้นเกมนะเราสามารถรักษาตัวนี้ได้เนี่ยตัวเนี้ย เราสามารถรักษาตัวนี้ได้ตอนต้นเกมถ้าแบบดวงดีพอนะ ถ้าดวงดีพอเราก็สามารถซื้อตัวนี้ได้เนี่ย เราจะสามารถซื้อตัวเกนจิได้กิมจินั่นแหละ ซึ่งถ้าซื้อกิมจิแล้ว เราจะสามารถรอดจากระเบิดไอตัว ตัวแบบกองกันอย่างเงี้ย ซึ่งการที่จะผ่านตรงนี้ก็คือเราต้องโยนระเบิดให้โดน ตัวกันกระสุน ซึ่งตัวกันกระสุนนี่ทั้งหนาทั้งแรง แล้วก็เป็นตัวปัญหาด้วย เพราะฉะนั้นเราต้องโยนให้โดน โอ้ย ชุบ โดนแล้ว แล้วก็เอาวางของยาไปเลยครับ ที่สำคัญกว่านั้นก็คือเราต้องมีตัวชาลอตเอาไว้กันด้านหลังด้วยนะครับ เพราะว่าตัวด้านหลังมันจะแพ้ทางชาลอตเป็นพิเศษ แต่ล่างที่ชาลอตมันก็ยืนอยู่นิ่งๆแบบ AFK ไปเลย แค่นั้นเอง ส่วนถ้าไม่มีตัวระยะประชิดไม่ต้องห่วงครับ เราก็มีตัวพลคนที่สามารถยิงป้อมได้ค่อนข้างไกล บางทีไอ้ชาลอตมันก็ยืน AFK ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเป็นอะไร อยู่ดีก็ยืน AFK อ่ะแบบ ตัวเนี้ย อยู่ดีก็ยืน AFK เห็นไหม เพื่อนก็ชิบหายวายวอดกันหมดอ่ะ ผ่านแล้ว เห็นไหมครับ บอกแล้วมัน easy easy มากๆ แล้วเราก็ใช้ไอเนี่ย นั่นแหละ ต่อไปวิธีฟาร์มของ Legendary ยังไงให้เร็ว เรามาอยู่ในด่านนี้ครับ ด่านคน หรือด่านที่3นั่นแหละครับ เพราะว่าด่านนี้เป็นด่านที่ง่ายที่สุดในการฟาร์มของ Legendary นะครับ ตัวที่เซตผมจะใช้ก็คือเซตนี้ครับ นี่ ใช้ไอ้นี่ ใช้กล่องยาหรือใช้ตัวนี้ มันชื่ออะไรไม่รู้ แต่ที่รู้ๆก็คือ มันเป็นตัวกันกระสุนและตัวตีแรงมากๆ ดูเลือดมาดิ ดู เลือด 400 ถ้าใครไม่มีสามารถใช้อากาศได้ แต่ผมไม่อยากซื้อตอนนี้เพราะว่า ผมขี้เกียจเก็บเงินใหม่เข้าใจไหม ตอนนี้ใกล้จะแบบ10,000แล้ว อีกไม่ไกลผมจะซื้อตัวนี้ได้แล้ว เนี่ยนะ ไม่ไกลแล้ว ถ้าผมซื้อได้ผมอาจมารีวิวก็ได้ แล้วก็ตัวทหาร เกนจิ ผมไม่รู้ว่าเกนจิมีประโยชน์ยังไงนะ ผมเอามาก่อน แล้วก็ตำรวจ หรือถ้าใครอยากแบบจบป้อมไวๆหรือยังไงก็ตามแบบไม่ชัวร์ก็สามารถเอาตัวนี้ไปก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันก็จะสนใจแต่ป้อมสามารถวิ่งหาไปเลย แต่ว่าไม่รับประกันนะครับว่าจะชนะ 100% เซตนี้ผมบอกเลย ไม่รับประกันเหมือนกัน เพราะว่าจากการที่ผมดูแล้วมันค่อนข้างจะยากอยู่พอสมควรนิดนึงอ่ะ เอาล่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ในด่านนี้เราก็สามารถวางตัวด้านหลังไว้วางจุดไหนก็ได้นะครับ แล้วก็วางตัวนี้เป็นหนึ่งตัว เราต้องตีตัวระยะไกลของเขาให้ได้ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าตีไม่ได้ก็คือยาก ตัวนี้เด่นเรื่องขี้โอ้ยตัวระยะไกลเราตายได้ไงวะ ตัวนี้เด่นเรื่องขี้เพราะว่าขี้มันสามารถตีด้านหลังและตีเป็น AOE ได้ ถือว่าเยี่ยมยอด นั่น โอ้ฟัก อาจจะผิดแผนไปหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ามัน เขาเรียกว่าอะไรอะผิดแผนไปนิดนึงคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง เอาล่ะเราวางตัวนี้แล้วทีนี้เราก็จะโยนระเบิดใส่ตัวด้านหลังทำให้ตัวด้านหลังเจ็บปวดมากๆแต่ต้องแม่นนิดนึงเพราะว่าถ้าโยนไม่โดนก็ตุ้มตายหากันทั้งตำบล นั่นโดน นะครับถ้า วางโดนก็ easy เอาละ ตรงนี้ผมไม่รู้ว่าผมจะจัดการยังไงแต่ผมต้องพึ่งตัวนี้ให้คิเนี่ยผมต้องพึ่งตัวนี้ให้คิเท่านั้นเพราะว่าถ้าไม่คิก็คือชิบหาย เราก็ต้องวางยาทิ้งด้วย ทำไมตัวด้านหลังผมตุยบ่อยยังวะ คิพีทลูกคิคิหน่อย ไม่คิเลย ผมบอกแล้วครับไม่รับประกัน 100%
2 hours later.
นั่นไป ทีนี้ถ้าใครมีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะถ้ามีสูตรดีตอนกลางเกมจะดีมากเลยนะครับเพราะว่าแบบสูตรที่สามารถชนะบ่อยกว่าของผมอ่ะเพราะว่าของผมมันแบบตายค่อนข้างจะบ่อยเลยอะ ไม่ค่อนข้างอะตายบ่อยมาก เพราะว่าแบบมันเขาเรียกว่าอะไรอะ มันผมแบบดวงไม่ดีอะ แต่ละบางตัวมันค่อนข้างแบบปวดหัวปวดหัวมาก นั่น วางระเบิด นั่นเห็นไหมครับ นานทีก็มีสิทธิ์ชนะได้ประมาณนี้ แค่ด่านนี้เราต้องอาศัยดวงสักหน่อย ด่านนี้เราต้องอาศัยดวงสักนิดสักหน่อย ส่วนตัวนี้ก็จะกันซอมบี้พวกนี้ส่วนตัวระยะไกลแล้วก็เหลวไปตาม เวลานะครับ ตามที่ แนะนำนะครับ แนะนำเอากุญแจแดงมา ถ้าเอากุญแจธรรมดามา มันไม่คุ้มค่าสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเอากุญแจแดงดีกว่า เยี่ยม ฟาร์มของ legendary ค่อนข้างจะง่ายมากๆ ไม่ง่ายแหละ <laughs> มันยากอยู่ มันยากอยู่พอสมควร แต่แบบ เข้าใจไหม คือมันไม่มีด่านอะไรแล้วอะที่แบบสามารถฟาร์มได้ดีๆอะเข้าใจไหม ของบางอันก็ดีบางอันก็ไม่ดีประมาณเนี้ย หรือของพวกเกลือพวกเนี้ย ประมาณเนี้ย ส่วนของที่เราของเราไม่ใช้ เช่นพวกเกลือเราสามารถมาย่อยได้ อ๋อใช่ ผมเห็นคลิปต่างชาติเขาบอกว่าสามารถขายของได้ ซึ่งของอันไหนล่ะที่สามารถขายได้ ผมไม่เห็นมีเลยอะ มันเขาจะกด โอ้ thank you ตรงนี้เหมือนจะมีขายแฮะไม่เอา มันเขาจะกดตรงนี้นะ แต่มันแบบ มันไม่มีขายแล้วอะคือต้องขายยังไง ใครที่รู้ว่าวิธีขายของ เขาเรียกว่าอะไร ขายของพวกเกลือพวกนี้ได้ก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ หรือถ้าใครมีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ หรือถ้าใครมีสูตรเด็ดกว่าอีก ก็บอกผมได้นะครับ แต่ในวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับ เพราะว่านี่แค่คลิปพิเศษครับ เพราะว่าผมแค่มาสอนฟาร์มเงินเฉยๆ เอาล่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บายครับเจอกัน